เข้าพิพิธภัณฑ์ ไฟสวย ไป ทางเข้า อันนี้ชุดพระแม่หลวง อันนี้ฉลองพระองค์ นี่แต่งามๆเลยใหญ่ เออ เอองามชุดไทยงามหลี อันนี้ด้านหลัง เอองามหลี เออริมทองเนี่ยงามงามอ่ะอันนี้แท้หมดเลยดิ ของแท้หมดเลยอันที่นี่ อืม ฮะ
ตัดได้เลยนะ
เออตัดได้ปัก แล้วบอกว่าพระราชินีที่สวยที่สุดในโลกก็ว่า งามวิจิตรการตา ชุดสีเขียวนี่ก็งามมีชุดเดียวๆนี่ก็งามนี่ใหญ่
พระราชินีเฮาได้
เออเออแต่ของเพิ่นเนาะ ฉลองพระองค์เนาะ งามมะลิ งามบ่มีหมองตีเลย อันนี้ของพระแม่หลวง ปวงชนชาวไทย
ถ่ายรูปบ่ได้ใส่แฟลชบ่
บ่
ถ่ายจังได๋บ่ได้ใส่แฟลชก็มืดตื้อ
มันก็บ่มืดเด้นี่ของข่อยก็ยังถ่ายได้อยู่
拿出手机，我光拿。
就像你要去做爸爸
นี่เป็นลายปัก
เออหลายหลายอัน เฮาอันเบิ่งก่อน งานปัก
งานปัก
ลายพุ่มข้าวบินว่าซั่น
อันนี้ถ่ายรูปได้บ่เนี่ย
ลายพุ่มข้าว ได้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ใช้เฟซเท่านั้น